เฮ้ย
ดูสิไปหาซูม
เออน่ากลัวพี่ดูดิน่ากลัวไหม
เออ
ขนลุกอ่ะ
แมลงหิมะ สัญลักษณ์การเริ่มต้นฤดูหนาวของฮอกไกโด สวัสดีค่ะทุกคน เดาชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ เจ้าแมลงก้นขาวฟูๆตัวนี้ ชื่อว่าแมลงหิมะ หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ายูกิมุชิ เป็นแมลงที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าแมงหวี่นิดนึง ตรงก้นจะมีปุยขาวๆ ว่ากันว่าถ้ามันออกมาบินที่ไหน ที่นั่นจะมีหิมะแรกตกภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ในวิดีโอนี้เราถ่ายมาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า วันนั้นเป็นวันที่อากาศอบอุ่นขึ้น คืออากาศอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศา หลังจากที่อากาศมันหนาวติดต่อกันมานานหลายวัน บางคืนก็หนาวมากจนอากาศลดลงไปถึงลบหนึ่งถึงลบสององศาเลย แล้ววันนี้พออากาศอบอุ่นขึ้น แมลงหิมะมันเลยออกมาเริงร่าค่ะ คนในวิดีโอนี้ก็คือพี่ไหม ผู้เข้าร่วมโครงการทดลองใช้ชีวิตชนบทในฮอกไกโดรอบฮาโลวีน นี่เราให้พี่ไหมมาเป็นนางแบบให้ เพราะอยากให้ทุกคนเห็นว่าทำไมเจ้านี่มันถึงถูกเรียกว่าแมลงหิมะ เพราะว่าเวลามันอยู่รวมกันเป็นฝูงเยอะๆแล้วเนี่ย ดูเหมือนหิมะกำลังตกเลยค่ะ เห็นมันยุบยุบยับยับเกาะตามตัวเราแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่ได้ทำร้ายเราหรอก มันทั้งไม่มีพิษแล้วก็ไม่ได้กัดเราด้วย แค่จะสร้างความรำคาญให้เราเฉยๆ feel ประมาณแมงหวี่นั่นแหละ คือด้วยตาเนื้อเนี่ยเราเห็นชัดมาก แต่พอเวลามันออกกล้องมันจะตัวจิ๋วค่ะ เลยพยายามหาถ่ายตรงที่จุดข้างหลังมันเป็นสีเข้มๆ จะได้มองเห็นชัดๆ เช้าวันนี้ตอนแรกแมลงหิมะมันออกมาแค่นิดเดียวค่ะ แค่พอให้เราตื่นเต้น ถ่ายรูปกันสนุกๆ แต่พอตกบ่ายปุ๊บ ไม่รู้ว่าอากาศมันอบอุ่นขึ้นหรือยังไง มันออกมาเยอะมาก อย่างในวิดีโอนี้ตอนแรกเราคิดว่าหมอกค่ะ เพราะว่าวันนี้ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก เลยคิดว่าสงสัยมันชื้นจนหมอกลงมั้ง แต่พอเพ่งตาดูใกล้ๆ เฮ้ย นี่มันแมลงทั้งหมดเลยนี่ และทั้งหมดนี่แหละค่ะ คือแมลงหิมะ ตอนแรกเราก็จะทำคอนเทนต์แบบวิ่งฝ่าดงแมลงไปนะ แต่คือแค่เห็นไกลๆยังขนลุกเลย และนี่ขนาดไม่ได้เข้าไปฝ่าดงมันนะคะ มันยังติดเต็มหมวกเราเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องแม่นมาก หลังจากเจอแมลงหิมะกลุ่มนั้น อีกสองวันหิมะแรกตกเลยค่ะ เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ เพิ่งปลายเดือนตุลาคมอยู่เลย หิมะตกแล้ว แอปเปิลก็ยังร่วงไม่หมดเลยค่ะ ไว้เราจะอัปเดตอากาศฮอกไกโดให้ดูเรื่อยๆนะ ใครสนใจก็ฝากติดตามด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ